ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง
โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBreeZe นะผมก็โอเค เดี๋ยววันนี้เรามีหูฟังนะผมที่เขาส่งให้รีวิวอีกแล้วนะผมเป็นหูฟัง คล้ายๆ AirPods Pro 4 นะไม่ใช่ Pro 2 นะเพราะว่ามันเขียนหน้ากล่องว่าเป็น Pro 4 นะตัวนี้นะ AirPods Pro 4 นะตัวนี้นะเป็นของคล้ายๆว่าเป็นของก๊อปแต่ว่ารู้สึกว่ามันทำออกมาดีนะรายละเอียดมันทำออกมาดีมากเลยนะอันนี้จะเป็นข้างกล่องนะก็จะไม่มีอะไรนะข้างกล่องนี่นะนี่ประมาณนี้เลยนะผมเดี๋ยวดูรายละเอียดข้างหลังนะผมประมาณนี้นะผมหน้ากล่องจะเป็นประมาณนี้นะผมเป็นเงาๆเลยนะตรงนี้นะนี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะข้างในมันจะเป็นอะไรข้างในก็จะมาแบบเป็นซีลอย่างนี้เลยนะผมนี่ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราถอดออกมาเอานี่ออกมาก่อนคู่มือทิ้งไปก่อนนะฮะออกมาก็เจอหน้าต่างนี้นะผมหน้าตาเป็นสายชาร์จนะผมแถมมานะเป็นสายชาร์จนะผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวหูฟังเลยนะผม นี่เป็นตัวหูฟังนะตัวนี้กำลังชาร์จนะเดี๋ยวผมดูว่าข้างในมันมีอะไรอีกหรือเปล่านะข้างในไม่มีอะไรนะประมาณนี้นะครับผม นี่ใส่ไว้นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นแบบเป็นกล่องชาร์จนะสำหรับตัวนี้นะเป็นถ้าตัวนี้มันจะเป็นชาร์จคือชาร์จสีเขียวนะเวลาเต็มมันจะเป็นสีแดงนะผมนี่อันนี้คือปิดนะผมนี่จะเป็นปุ่มปิดเปิดตรงนี้นะนี่นะผมปิดปุ่มปิดเปิดนะตัวนี้จะมันแกะซีลได้นะตรงนี้นะสีน้ำเงินนี่นะสามารถแกะออกได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะนี่มันเป็นปุ่มปิดเปิดไฟตัวนี้นะด้านหลังนะจะมีปุ่มปิดเปิดนะเวลาเราจะชาร์จหรือว่าไม่ชาร์จนั่นเองนะสำหรับตัวนี้นะนี่โอเคเดี๋ยวมาดูตัวหูฟังกันนะสำหรับตัวนี้นะตัวหูฟังตัวนี้ชาร์จเป็น iPhone อยู่นะเป็น สายชาร์จเป็นของ iPhone อยู่นะสำหรับตัวนี้นะเป็นของ iPhone อยู่นะส่วนข้างในนะผมข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ออกมา2ตัวทุกคนคิดว่าดึงออกมาแล้วมันจะยาวประมาณนี้ใช่ไหมมันไม่ใช่มันเหมือนAirPods Pro 4 ที่มันเล็กๆนิดเดียวนะขามันฮะโอเคเราดึงออกมาดูนะนี่นะมันแค่นี้เองนะผมนี่มันสั้นๆแค่นี้นะผมไม่ได้ยาวเลยนะสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกันนะผมนี่ประมาณนี้นะผมเหมือนAirPods Pro 4 เลยนะสำหรับตัวนี้นะเหมือนเด้เลยนะผมตัวนี้นี่เหมือนเด้เลยนะสำหรับตัวนี้นะประมาณนี้นะผมโอเคเดี๋ยวมาลองเสียงกันว่าเสียงมันจะดีขนาดไหนนะเขาบอกว่าชาร์จมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ไมค์มันจะอยู่ตรงนี้นะผมชาร์จไมค์แล้วก็อยู่ตรงนี้นะชาร์จไมค์โอเคเดี๋ยวเปิดสองข้างเลยนะสองข้างอันนี้จะเป็นตัวกล่องนะสั้นๆทั้งสองข้างเลยนะสำหรับตัวนี้นะนี่นะผมแล้วมันมี
Okay. No.
ความพิเศษมันก็คือเวลาเราจะ stop เพลงหรือว่าเล่นเพลงหรือว่ารับสายหรือว่าวางสายนะมันแค่แตะด้านข้างนะนี่แตะด้านข้างอย่างนี้นะผมแตะแค่ด้านข้างพอนะอาจดูดีอาจจะเป็นแบบมันอาจจะเห็นเป็นร่องอ่ะเป็นร่องเห็นไหมนี่นะมันคือมันจะเป็นร่องอ่ะเป็นร่องไว้เรากดอย่างเงี้ยเวลาใส่หูแล้วก็ใส่อย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็กดอย่างเงี้ยสองข้างนี่มันกดได้นะผมก็คือมันกดได้อ่ะมันจะมีเสียงบอกด้วยนะผมปิดเปิดได้ไหมโอ้ปิดเปิดได้ด้วยนะกดแช่นะผมบีบคือเราต้องบีบแช่ไว้อย่างเงี้ยครับผมมันจะเป็นปิดเปิดนะผมเป็นปิดเปิดนะผมโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาลองเสียงกันนะว่าเสียงมันจะดีขนาดไหนเดี๋ยวผมให้ฟังด้วยแล้วกันนะผมโอเค ก็ประมาณนี้นะผม อันนี้ราคาอยู่ที่200 กว่าบาทนะผมก็ถือว่าไม่แพงนะกับตัวนี้นะ แล้วก็แบตทนด้วยนะสำหรับตัวนี้นะ ไม่ใช่แบบกิ๊กก๊อกของทั่วไปนะตัวนี้ผมบอกเลยเดี๋ยวผมลองเชื่อมบลูทูธนะโอเคเดี๋ยวผมลองเชื่อมบลูทูธเป็นเครื่องนี้นะผมเครื่องเชื่อมเครื่องบลูทูธนะตัวนี้จะมีชื่อว่า Pro 4นะตัวนี้นะเห็นปะนี่มันจะขึ้นชื่อว่า Pro 4นะสำหรับตัวนี้นะก็กดเชื่อมไปโอเค ดูกันว่าจะเร็วขนาดไหนนะในการเชื่อมนะผมเนี่ยเร็วอยู่นะฮะผมก็กดแล้วก็มาเลยนะการเชื่อมต่อนะฮะเราสามารถเชื่อมต่อเรียบร้อยนะ Pro 4นะสำหรับตัวนี้นะชื่อว่า Pro 4เดี๋ยวมาลองเพลงกันนะว่ามันจะเสียงดังขนาดไหนสำหรับเบสแล้วก็ test เบสแล้วก็เซตเสียงดูนะว่าจะดังขนาดไหนนะสำหรับตัวนี้โอเคลองใส่ข้างนี้ก่อนโอ เคมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะผมถ้าแบบสั้นๆถ้ายาวจะประมาณนี้นะถ้ายาวอันนี้แบบมันสั้นลงอ่ะเหมือน Pro 4นะนี่สั้นลงนะผมสั้นลงหน่อยนึงนะแต่ไม่มากนะสำหรับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่เสียงดีนะโฆษณา โฆษณาเสียงดีเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเสียงมันชัดอยู่นะ พอเบสมาแล้วมันก็แน่นอยู่นะเบสมาเป็นลูกเลย เบสมาเป็นลูกเลยนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะเสียงนะเดี๋ยวผมลองให้ฟังด้วยนะว่าเสียงดังขนาดไหนมันเสียงดีนะเสียงดีนะเบสมาเป็นลูกอ่ะมาฟังด้วย ประมาณนี้นะผมโอเคที่ไมค์ผมอยู่ตรงนี้นะ ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเสียงดังอยู่นะเสียงดีอยู่นะผมก็เวลากด stop เพลงหรือว่าเล่นเพลงหรือว่าวางสายรับสายนะเราสามารถกดตรงแค่ด้านข้างตรงนี้พอนะด้านข้างสองข้างข้างไหนก็ได้นะผมเวลารับสายวางสายนะหรือว่า stop เพลงนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะผมผมใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวผมขอ stop เพลงก่อนนะเพราะว่ามันดังมากนะผมดูตรงนี้นะผมเดี๋ยวผมกดเล่นเพลงกับ stop เพลงนะตรงนี้นะนี่นะผมประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวดูอันนี้กดปุ๊บเพิ่งแป๊บนึงกดปุ๊บเล่นละแล้วก็ stop เพลงก็กดตรงนี้นะ stop เพลงตรงนี้กดแค่นี้พอแล้วก็เล่นเพลงก็บีบตรงนี้ข้างๆหูนะผมนี่นะผมนี่อย่างนี้นะผมง่ายๆอย่างนี้แล้วเสียงมันดีด้วยแล้วมันเสถียรนะดังพร้อมกันสองข้างพร้อมกันเลยนะปกตินะสำหรับตัวนี้นะผมปิดไว้ก่อนโอเคไอตัวเก่าๆพวกรุ่นเก่าๆ i12 i11 หรือว่า WTS พวกเนี้ยมันจะเป็นแบบสัมผัสตรงนี้ไงแต่มันไม่ใช่แล้วไงตัวเนี้ยมันคือมันย้ายมาตรงบีบตรงนี้แล้วนะมันย้ายมาตรงบีบตรงนี้นะตรงนี้มันจะไม่ใช้งานแล้วนะตรงนี้นะฮะนี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะผมตัวนี้นะผมมันจะมี2ตัวนะผมเป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะโอเคเดี๋ยวผมเอาสีดำให้ดูนะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะสำหรับสีดำนะฮะ ผมเก็บไว้ก่อนสีขาวนะเก็บไว้ก่อนโอเคมาดูสีดำกันโอเคเรามาดูสีดำนะอันนี้เป็น Pro 4สีดำนะตัวนี้นะสีดำก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสีดำผมว่ามันสวยดีนะมันสวยกว่าสีขาวนะว่าเป็นแบบด้านไงไอ้สีขาวมันก็ด้านแต่ว่าสีดำมันเป็นแบบด้านๆมันสวยกว่าผมว่านะโอเคลองกดชาร์จดูนะอ่ะนี่คือสีแดงคือใกล้เต็มแล้วสีเขียวคือเต็มนะผมนี่นะผมประมาณนี้นะผมข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะผมอันนี้คือสีดำนะแล้วแต่ใครจะเลือกใช้นะผมสำหรับตัวนี้นะนี่นะผมคือแบบมันสวยมากอ่ะผมบอกเลยนะฮะมีไมค์คุยโทรศัพท์ได้คุยได้ทุกอย่างนะผมบอกเลยนะคือมันดีมากนะผมสำหรับตัวนี้นะผมบอกเลยนะฮะก็ใครที่กำลังหาซื้ออยู่นะผมแนะนำเลยนะ Pro 4ตัวนี้แล้วว่าจะใครสนใจสินค้าตัวอื่นนะสามารถดูในYouTube ผมได้นะ channel ผมได้ว่าผมรีวิวพวกหูฟังอะไรเงี้ยเยอะมากนะสำหรับ channel ผมนะโอเคก็วันนี้มีประมาณนี้นะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า